เข้าใกล้มันน้อยครับ
มันนั่น มันเข้าเต็กแล้วมันก็ล่อป่ามาหาปากมันนะ
อันนี้ไซนี่รู้แล้วก็ใจมันได้แล้วก็
ไม่ได้แล้ว ไม่อันนั้นออก
เอออ่ะ
มันเข้าปากเอ๊ะกันมันเข้าไปเต็กอีแล้วมันให้ป่าไหลมาหามันไง
นี่นะ
เออดู
อ๋อนี่คือฝีมือของบ้วนของนาคเนี่ยเนาะ นาคน้ำ
ป่าในไซ
อ๋อนี่ครับอันนี้เป็น หลักฐานนะครับว่า นาคน้ำของเขามีอยู่จริงแล้วก็ นี่คือผลงานของมัน ใจ ตีนกดแล้วก็อัน
บุญเข้าไปเลย
บุญเข้าไปแล้วเนาะ
มันสองมือข้างมันอีแบกไง แบกแล้วก็ กดแล้วก็ให้ป่าไหลมาหา
อ๋อแหวกกดแล้วไหลมาหาแล้วมันก็กิน
กิน
มันเสาะหากินเองผมได้ก็ว่ามันต้องมา
กินได้มันคือว่าอย่างเงี้ยถ้าตัวใหญ่มันก็กินตัวใหญ่มันจับได้ก็ได้กินอ่ะ
แต่อีมันง่ายกว่าเนาะ
อีมันง่ายอยู่ในหันโลกก็ลิงมาได้กินแล้วไอ้ใช่
ก็
มันไปที่ไหน
แม่นแม่น <laughs> ป่ามันอยู่ในหันแล้วเนาะ
ปลามันอยู่แล้ว
ถ้าลงในน้ำนี่กว่าจะไล่จับได้เนาะ
โอ้ไปได้นะ เนี่ยกลาง
เสียงนกอยู่เนี่ย
เจ็บวะ
นกวักอะ
นี่กูล็อกนี่กูล็อก เนี่ยไปทางเหนือกับเขาไข่มันจะมีไข่หนึ่งทางใต้นะเขาเคยหันเนาะมันถึงหลังสองเส้นเกี้ย
ครับ
เกี้ยเนี่ย มันถึงเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ เดินทางใกล้จะออกจากป่าไข่แล้วนะฮะ แล้วได้ยินเสียงอันนี้เรียกว่าอย่างก็ไอ้กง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 เนี่ย
หอกควาย
ฮะ
หอกควาย
ไอ้อย่างควายก็
หอกควาย
หอกควาย หอกควายนะฮะ
หอกควาย เป็นหอกไม้ หอกเล็กหอกดังๆ
หอกเล็กหอกไม่ ได้ยินเสียง แสดงว่าเขาใกล้ฝูงควายเข้ามาแล้ว
นึกจะได้ทายควายไงกะ
<laughs> ก็สโลแกนของอเมซอนหนองเลงซ้ายครับชมวัวควายพันตัวชมวัวพันไหลชมไข่พันปีครับ ตอนนี้ผลงานของควายก็คือตีเขาหันเนี่ยนะครับมันโตเนี่ย อันนี้มันก็อันไอ้สัตว์
นั่นมัน
นี่ผลงานของควายมันกันนี่
ควายนั่นไงนี่ดูเหี่ยวไปด้วยควายนั่นน่ะ
นี่ฮะ
นี่หอยควายนี่น่ะ
หอยควายตรงนั้นนะครับที่มันโตเนี่ยที่มันนี่ครับ ตีเนี่ยคือมันเป็นห้องเฮียพายได้สะดวกกับย้อนควายนี่แหละครับ เนี่ยนี่ปึ้งหมดเนาะ
ปึ้งหมดละมันก็กินหญ้าเนาะ
พายเรือดันได้
หางยาวลงไป หาง ไปหน้าก่อน ไปหากำได้ที่นี่ได้
นี่ฮะ
เนี่ยพวกปลาสละ นี่
อ๋อนี่ปวกปลาสาลาก็จะเป็นอย่างนี้
มัน ที่เขากลับไปตัวตังเนี่ยนะเขาในป่าเนี่ยมัน
ฮะ นี่นะ
ทำเขาป่าสดไปที่หาป่านก ที่เลยนกน้อยไปต่างกัน
ก็ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงว่าปลายทางแล้วครับเดี๋ยวเขาจะไป แอลตีอันผามน้ำปูเห็นสักน้อยเนาะ แล้วก็จบจากผามน้ำปูเขาก็ เดินทาง ลัดปลาไข่ปิกตีเกาเนาะ มันก็ชัด
คือเขา
ถือว่าวันนี้ เดินทางมา1 วันเต็มๆได้เห็น สภาพของหนองเล็งซ้าย เยอะมากครับ ตะกี้นี่เขาก็พักกินข้าวกันในที่จุดชมวิวที่มันพังไปแล้วนะ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้า รอติดตามกันครับว่าจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมกันจะได้พ่องนะครับเนาะ แล้วก็ จะมีเส้นทางท่องเที่ยวเส้นใหม่เกิดขึ้นก็ อย่าลืมคอยติดตามกันในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับเพราะว่า ความตั้งใจของ ผมก็อยากจะช่วยทั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายเป็น ผลักดัน หนองเล็งซ้ายให้เป็น แหล่งอนุรักษ์และก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะฮะ ซึ่งอยากจะมีส่วนร่วมกับกลุ่มชาวบ้าน ได้มาพัฒนาร่วมกันด้วยนะฮะ สร้างการมีส่วนร่วม รองรับ การเปลี่ยนแปลงในเชิงของ ธุรกิจท่องเที่ยวในอนาคตของหนองเล็งซ้ายครับซึ่ง งบประมาณในการพัฒนาหนองก็อู้ถึงว่าเป็นหลักพันล้านเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แล้ว เขาจะพัฒนาหนองเล็งซ้ายไปในทิศทางไหนก็ ต้องมาช่วยกันคิดช่วยกันทำครับผม
มันก็น้ำปูกันเลย
ไอ้ อย่างน้ำปูนี่เป็นของขึ้นจื่อของอำเภอแม่ใจอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสักหน่อย แล้วเปิ่นอย่างเงี้ยกันอยู่ว่าวันตอนนี้
อยู่
เนี่ยอยู่เนาะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าปูขาดตลาดอีกอะ <laughs>
ก็มีอยู่
มีอยู่ อันนี้มาทะลุตีปลาต้นอันนี้มันต้นอะไรอย่างก็ต้น
ต้นที่เล็ก
ขี้เล็ก ต้นขี้เล็กนี่มันขึ้นง่ายเหมือนกันนะท่าน
ขึ้นง่ายกันนี่มันออกเดียวนะ
ฮะ
ลูกมัน <laughs> มีคนเนี่ยที่จะใส่หลังนะ
ฮะ
มีปากมันคนนะ
อ๋อนี่อันนี้กับเฮีย คนใส่ลันแหละ มีบักกี่คนนะตีใส่ลัน เก่งๆนะ ลันป่ายัน โอ้โหนั่งเฮียเหมือนนี่ <laughs> เจ็บเข่าเหมือนกันเนาะ
เข้ากันแหละ นี่
อ้าวขอบคุณครับ
เป็นรอย นี่เฮียคนใส่ลันมีหมด
อ๋อนี่เป็น สามลำนี่ใส่ลันหมดนี่
ใส่ลันใส่เบ็ด
ใส่ลันใส่เบ็ด โอเคเดี๋ยวเราไปดูแอลพอผามน้ำปูสักหน่อย
กุ้งก็มีนะ
นี่นะ
นี่นะพุทธ
หอยคุดก็มีแล้วนี่หอยคุดจิกกุ้งก็มีแล้วนี่
เดี๋ยวถ้าพุทธมา
อ๋อ
นั่งควาย
<laughs> เห็นว่าคนคุดก็อยู่นี่เนาะ เปิ้งอะเปิ้นสนใจว่าหนองมันจะคุดกันจะได้เนาะ วันๆไงวนอยู่กับเกี่ยวย่างควายคุดจิกกุงเสาะป่ายัน
นี่วันนี้ก็ที่ตัวใช้เนี่ยใช้ปลาเนี่ยกัน
เออ
พอตั้งเหนือนะใช้มันผิวอย่างพอเนาะแห้งเด็กๆเนี่ย
<laughs> เนาะ
แห้งมันหมด
ปลาไข่มันเหี่ยวไปหมดเดี๋ยวต้องรอ
ยอมออก
ให้มันเป่งใบก่อนเขาจะได้หู้ว่าตัดใดมีไข่เหลือบ่เหลือ
คือใช้สัมภาษณ์คนเดียวเด้อ
ไหน
น้ำปู
อ๋อ อันนี้เขามาพดตี
อยู่คนน่ะ สมัยในมามันก็ต้องเฟได้อะ
<laughs> มาพดตีสะหลวงนะครับคือ ฟังทางทิศเหนือของหนองเล็งซ้ายนะจากใต้สุดขึ้นเหนือสุด แล้วก็ ป่าไข่ด้านทิศเหนือฟัง ของสะหลวง ค่อนข้างจะมีเบาบางมากนะ ผมก็อยากจะพยายามจะ ฟื้นฟูต้นไข่ เดี๋ยวต้องมาหาวิธีครับว่าจะมีการฟื้นฟูได้จะได้ แต่ตอนนี้เขามาถึงผามน้ำปูละ เดินมาเจ็บเข่าวัดรู หนังมือน่ะ
โอ้ธงชาติแล้วเนี่ย
<laughs>
เอวหนอง
ไปเอวหนองไอ้ชาติมา ปลาไม่เอวพอย่าน้ำปูอีก
สัมภาษณ์คนเดียวเด้อ
แล้วหมดลึงแล้ว
หมดเรื่องแล้วอี
เดี๋ยวก็กระดอง
อืม
อีก็ได้อยู่
นี่
ไอ้ที่มาแต่เจ้าวะ
กัดแต่ ปุ่นเข้าหนองปุ่น
กามันมีตัวเดียว
ฮะ
กามันมีตัวเดียวเดียวไม่มีมูกะ
ไก่ยัง
มีกู้กะ
กาดำมาแบบนี้ไง
เพราะมันห้า
อ๋อ
ห้าสาม
หันอยู่กะ
หันกะ
กู้กะ
อ้างมาแบบนี้
ต้มมาห้าตัวกันนะแพ้
หันตัวเดียวมันซื้อนะ
กาดำนะ
กาดำนะ
กานี่
อืม
นั่นห้องสังฆทาน
กาดำหมีกู
บ้านเฮาเสาะหายากแล้วนะกานะ
เอามาปล่อยเหมือนกัน
ฮะ
เรื่องมาปล่อยเหมือนกัน
บอผมไม่ได้ปล่อย
ป้าพึ่งป้าโตก็ว่าไปน้อง
อ๋อไม่ได้ตั้งใจไปเสาะ ไปพอบึงบัวปลาไข่มันได้
ไปก็เสีย หุ่นมากะ
<laughs> คนเปิ่นเล็งไว้แล้วเปิ่นไปบอกเขาอย่างเนาะ หูห่อมไว้แล้วเปิ่นก็ไปคนเดียวเปิ่นกะ ปลาเขาไปปั่นสองนี่มันบ่คุ้มอ่ะ
เปียงหุ่นน่ะ
เพียงหุ่นน่ะ
เปียงหุ่นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้อัน มันปูนี่เปิ่นขายกันจะได้ครับนี่
โล300
โล300ครับนี่
เจ้า
โอ้
โลก็ได้กันนักเลย
นี่นะ
น่ะสำเร็จมันอยู่ในติ๊กเลยสัตว์
ในที่ ติ๊กอะไรเปิดมาเลย
เปิดพอแล้ว
นี่กิโลนะถุงละโลนะ
นี่
นี่กระติกสีเขียวอ่ะ
แน่ที่สีเขียวนี่เปิดเลย
โล300
นี่เนาะเป็นถุงเนาะ
โอ้นี่
เนี่ยถุงเนี้ยกี่กิโลอ่ะ
เออน่าถุงโล
ใครสนใจ
ใจมา
มาซื้อได้
เลย
จูตีเลยเนาะ
เจ้าฝากน้ำปูแม่ติ๊บนี่
นี่ ผามน้ำปูแม่ติ๊บ
เจ้า
ตีสะหลวงสันสลี
เจ้ามีเบอร์โทรพร้อม
นี่
086 912 82 เบอร์โทร
แหมรอบนึงครับแหมรอบนึงครับ
086 912 8279 เจ้า
นี่มันปูสดสด
สนใจมันปูสดๆมาซื้อได้เลย
มันปูสดสดทุกวัน
นี่แล้วก็ถ้าอยากได้น้ำปูกับเบอร์นี้เลยมังกรครับ
เจ้าเบอร์เนี่ยน้ำปู
น้ำปูต้นตำรับของอำเภอแม่ใจเขานี่
เป็นตลับเกินกิโลก็ขาย อยู่130
130นี่ตลับ
ตลับเกินโล
ครึ่งกิโล 130
ถ้าตลับน้อยกับตลับ25
25ก็มีนะครับเนาะ
เจ้า
รับละ
80 กรัม
1 ขีดอ่ะ
นี่
80 กรัม
ครับ
100 กรัมไปกำถึง
แล้วปูนี่ครับมาจากไหนครับนี่หรือว่าไข่มาขายกันครับมด
แถวบ้านเฮาเนี่ย
มันเฮาเนี่ยเนาะ
ต้องขาไผขามัน
อืมครับ
มาซื้อนักมันได้เดี๋ยวหน้าปูนักเขากะย่ำแปะ
อ่า
คนในพื้นที่
วิธี
ตำบลเจริญราษฎร์ห้องตำบลกาแฟก้นห้องมา
ครับ
โลละ16 บาท
ครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนผมสังเกตว่าเวลาเคาะนี่จะมี หน่วยเคาะอัน มันปูอีเนาะ
เจ้า
แล้วนี่อันนี้เคาะจะแบบจะได้ครับนี่
กระดอง
นี่เอากระดองมัน
เอากระดอง
แล้ว
ไปขายใส่มันปู
มันปูนะ
อ๋อ
ต้องต้มกัน
หัวอ่อง
กระดองก็ได้ขายหมดนะ
อ๋อ กระดองมันต้องเอามาใส่อ่อง
อ๋องปูใส่
ใส่มัน
ใส่มันแล้วก็ไปเนี่ยเป็นอ่องปูมครับ
มันปู เจ้า
ต้มไปก่อนนะ
และอันนี้เหรอครับอันนี้
นี่แปลงโม่
อันนั้นโม
โม
ปู
หมู
แป้งน้ำปู
ตอ
ดีกว่าสักอย่าง
ใจได้หมด
ไปหมด
ได้หมด
ขี้มันกะถุงละ30 บาท ขี้ปูกาปูด้วยนะ
ขี้ปูถุงละ30 บาท
กากมันน่ะแห้ง
ไต่
ไต่ลัง
แล้ว
จะไต่
ไต่อย่างนี้
โมไต่ขี้งัวเนี่ยกะ
กระสอบเนี่ย
กระสอบ
เจ้ากระสอบที่งัว
กระสอบป่ากระสอบ
อ๋อ
ที่ควายเนี่ยกะ
อาหารเนี่ย
แล่
10 บาท
คุณแน่
ตีเปิ้นโมแล้วนะ
อ่า
แล้วเปิ้นเอาไปอย่างกากมันนี่ครับ
แต่ไปใส่ข้าวไหม้หม้อบัดไหน
ส่งใส่น้าอย่างก็ได้ต้นไม้ได้หมดอ่ะ
น้ำแต่นะ
แป้งปุ๋ย
สมอกอ่ะสมีไคโตซานเด็กอ่ะ
โดนี่ซับชั้นสูงเลยนะ <laughs> ไอ้ยังก็ไซโดสาร
ไคโตซานเนี่ย
นี่เชิงวิชาการเลยเนี่ย
อำพอน่ะปูแดงไคโตซานนี่นะ
สุดยอดเลยนี่ซับเชิงวิชาการชั้นสูงนะ ตัวแถบบัตตันแล้วเนี่ย
โอ้แต่กาปนว่าเวลาเอาไปใส่ลิ้นจีสีมันงามตายเอ็มแมนกันน่ะ
แหละลิ้นจีชอบแหละ
ใบมันจะ
อ๋
ใบมันจะเขียวสีมันจะออก
เขียว
อ
งามเอ็มแมนกะ
ไม่เกี่ยวริ้วแล้วก็ไม่นะเข้าใจไหนรู้อ่องปู
ครับ แล้วนี่เหรอ
อันนี้ตีขออันนี้นะเอาไปต้มแล้ว
อ๋อ
ไหนนะคือกระดองพร้อมขายละ
อันนี้กระดองพร้อมขาย
เราห้อมขาย
ถามว่ากิโลเท่า
โลละ
แห้งเรียบร้อย
ไหร่
170
อันนี้เป็นขายกันจะได้ครับเป็นกิโลอะ
กิโล770
กิโล170นี่นะ นี่กิโล170อันนี้คือเอาต้ม
ต้มละตากแห้งมัดมาตะเก็บ
ครับแล้วก็เวลาเนี้ยก็คือ
เขาจะเขาเอา ในหมอกเงี้ยนะตับมัน
ครับ
ออกตับมันออก
แล้วก็เอาอันมันปูใส่นี้ปรุงรสเรียบร้อย
ปรุงรสเรียบร้อยขาย
ปรุงรสเรียบร้อยมันปูใส่กับตั้งเตาไฟ
ตั้งต่อไฟเลย
หยอกเลยหอมสด้ชื่น
โอ อันนี้โลละ100ปลาย ละพอละ โอ้
ขายแป้งอย่างนี่ก็เนี่ย
อันนั้นกับหมูแป้งน้ำปู
แป้งน้ำปู
อันนี้ก็อันโลละ100ปลาย
ยัง
ปุ่นโลละ300
เจ้า
กีมันแหม
ล่างกำกันนะ
กี่มันแหมเนาะ
กีมันแหม
ที่มันโลละ130 บาท
น้ำกิโลน้ำมันน้ำปูกิโล200กะเนาะ
ไอ แล้วขอถามกันแล้วซื้อเปิ้นมานี่กิโลละแต่ได้อ๋อ
โลละ16 บาท
กิโลละ16 บาท
เสียเอามาชำแหละแอมรู้
โอ้เพื่อชำระแล้วนี่โอ้โห คุ้มค่าน่าสนใจอาชีพนี้ นะใคร
ช่างปนคอกับโลละ100แล้วนี่นะ
นี่โลละ100กีละ10
<laughs>
บาทเหรอเจ้า
ตีอูนี่ครับเขาลืมบวกเรื่องกาแหงไปด้วยนะ <laughs> กาแหงกาเสียเวลากาเนี้ยทุกๆอย่างนะครับมันมีต้นทุนหมดนะฮะเพราะฉะนั้น
ถ้าโคตรแห้งเนี่ยมันกับเมีย
มันอยู่ตีห้อมไข่ห้อมมัน
ก็ปีแล้ว
ไข่ ครับ
อีแม่เนี่ยได้3 ตันไป
พอที่เป็นชื่อไม่มาแต่ง
หมดเงินไปแสนไป
เดี๋ยวเขาไปทายพอ
150,000
ครับ
ปางโม่อย่าพูดนะ โม่มีอันเบอร์โทรติดตามโต๊ะไปทำแถบโต๊ะ
แหละ
ทายเขาไปหาปังเขาน้ำปู
ที่ปูกับของก็ม่วง
โอเค
หลัวที่ปูกันลายห้องน้ำหมดนะ
พวกนี้
ได้ครับ นายชาติป้าผมไม่พร้อมแล้ว
แต่ถ้าเข้าห้องน้ำต้องเสียก้านะ
อันนี้เป็นห้อง
<laughs>
ก็ไปเลี้ยงหม้อขางกัน
โอเคขอบคุณครับ ไหนๆป้ามาแล้วป้าทัวร์กะ ก็เป็นแห่งหนึ่งอาชีพนะตีเนี้ยกันมาเมินละสำหรับอันการทำน้ำปูนะ น่าจะเป็นต้นตำรับของอำเภอแม่ใจกันเลยทีเดียวครับของ น้ำปูบ้านสันสลี
นี่จะมีหมู
อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับเนาะมีโม่ใจเครื่องโม่เลย
ใจรถไถโม่ เนี่ยปูอีกโม่
ครับ
เนี่ยหัวติดมันนี่มาโม่
นี่เตรียมไว้ละ
เตรียมมาละ บึกเดี๋ยวขึ้นโม่แล้วล่ะ เป็นปะปั้นกัน นี่นะ
นี่มันจะมีกลิ่นเนาะแมงวันจะ
มีแมงตอม
ตอมหน่อย
ด้วยผ่านกระบวนหลายอย่าง
มีโม่มีขั้น
นี่แล้วแล้วมันมานี่
ครับ
พืชถึงมาปั้นนี่ มาปั้นให้มันรอดตะแคงนั่นครับ รอดตะแคงเนี่ยเป็นขี้กากมันแหละ
นี่ ขี้กากมัน
ขี้กากที่เป็นกองนั่นน่ะไต่30 บาทนั่น
นั่นนะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยไตละ30 บาท
ไปพอใกล้ๆได้
แป้งเหลือขี้งัวขี้ควายงั้นน่ะ
ไปอ่ะมันงามนะ
นี่ตากแห้งแล้วแป้งปุ๋ยได้แหม
นี่ไปขายแก่น30 บาทขายมาซื้อได้เลย มันก็แห้งนะแห้งมันมาเลยเนาะ
ครับ
เนี่ย
เป็นกระสอบละ30 บาท
บาทเอาไปใส่มันจะมีแคลเซียมอย่างก็สปะเนาะ
สปะ
พอตัวนอนเยอะกันนะกะ มันจะใส่กิน แล้วน่ากะตักไปขายไปใส่ตรง ใส่ต้นไม้
คล้ายๆกับปุ๋ยหมักเหมือนกันนะครับเนาะ
ที่ ปุ๋ยมักเหมือนกัน เป็นนักก็จะตายเหมือนกันนะเก็มนะ
ต้องมีปริมาณ
ถ้าหญ้าเอาไปหญ้าจำไข่ออกรูตายเลย
ต้นเป้านี่ชอบนี่
ต้นเปล่าคนใส่ต้นเปล่า ป้ามันกินแต้มได้มันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ <laughs> โอเคครับ
นี่อย่ามานะนี่เป็นที่เป็นปั้นละ
นี่ผามน้ำปู
นี่เป็นปั้น
มีเต๋าเคี่ยวเรียบร้อย
ตอนนี้ปั้นแล้วไปกับน้ำมันทองแล้วนะ ทองให้มันรอตรงหูนี่เอากับน้ำมันตีขี้กากนี่ไปเอาออกไปกรอกบนอ่ะ
แต่นี่ก็จะเป็นน้ำเฉพาะท
เป็นน้ำเอามาตั้งี
่จะเอามาเคี่ยว
มาที่นี้
แล้วตอนโมนี่มันใส่อย่างพ่องโม
จะไข่ ข้าวมิ้น
ไข่ขมิ้น
ใบมะกอก
ปรุงรสหมดใส่เกลือยังก็
ใส่เกลือบางคนก็ใส่พริก
อ๋อ
ต้องถ้าเขาได้อยากเผ็ดก็ใส่พริก
อ่ะฮะ แล้วก็
เนี่ยพอหลวงมันด้วย
อันนี้คือ
ที่
เชื้อเพลิงหน่อยในการ
คือผลุง
เคี่ยวน้ำปู
โอ้
โอ้นี่ซื้อมาสะสมกันเป็นโกดังเลยเนาะ
กูดัง
นี่หลัว แล้วเคี่ยวนี่เป็นคืนป่ะครับเนาะ
คืน
นี่ครับ ตอนนี้มี
คืนกับถึงนะฮะมันแบบให้มันเน่าสักตีเที่ยงคืนอย่างเพิ่นมาตั้งอะ
ห้า ห้า หม้อขาง5ใบ
แห้งแล้วเพิ่นก็ เอาถุงมาใส่ถังเนาะ
อ่ะ
ตักใส่ตักใส่ ลูกปืนขายทุบขายหยังหัวแบบทรง ใส่อยากอะไรเผ็ดใส่พริก นี่ใบมะกอก
ใส่ใบมะกอกด้วยใบจักไคร้
ตะไคร้ใบมะกอก
นี่
ตะไคร้ ต้องใช้ตะไคร้ใส่
ถ้าไข่หันเนี่ยตอนนี้มันมีแมลงวันอย่างตอมนี่ เป็นเรื่องธรรมดาปกติครับสำหรับ ปูที่ก้อนที่จะโม่แต่หลังจากนั้นเนี่ย
เปิดไปต้ม
ไม่ต้องห่วงครับมีการต้มการเคี่ยวจนแบบ นี่ครับ รับรองความสะอาด มีอยู่เต็มร้อยครับผม โอเค งั้นเดี๋ยว เราไปกันต่อ
เอาตาเฮียทะลุไปเปิ้น
ครับ เดี๋ยวเราจะไป จุด พายเฮียไปด้าน ลาดปลาไข่มันน้อยแล้วก็ไปจุดเริ่มต้นเขาเนาะ เดี๋ยวก็ต้องติดตามดูครับว่าจะมีจุดอย่างน่าสนใจผมก็ต้องแล้วแต่ไอชาติแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูป
เดี๋ยวหาเปิ้นกำ
สักกำนะครับเนาะ โอเค ขอบคุณจะนักนะครับ
ครับ
ครับ
มันไม่เอาเด้อ
ครับ